สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปาย FC แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูลำเพลิน Official FC แฟนคลับทั่วโลกสุผู้สุคนค่ะ อยู่กับบรรยากาศที่โดมค่ะมื้อนี้บรรยากาศตอนสอบอาจารย์เปียกหายแล้วบ่อ้ายใครแน่แล้วเนาะอาจารย์เปียกมาแล้วค่ะอาจารย์เปียกหายแล้ว มาแล้วมาแล้ว บรรยากาศที่โรงซ้อมนะคะบ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะกับข้าวกับหยังก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้น้องนางแดนเซอร์กะกำลังจะออกมาซ้อมกินตอนนี้กะกินข้าวกินน้ำกันนะคะวันนี้เราได้แกงเขียวหวานกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็ส้มตำแซ่บๆนะคะข้าวเจ้าฮ้อนๆอู้ข้าวหม้อใหญ่ข้าวเจ้าข้าวสวยร้อนๆกับแกงเขียวหวานใส่หมูอร่อยอร่อยแกงเขียวหวานมะเขือซ้อมเสร็จเราก็จะเอาถุงชุดลงจากรถแล้วก็เอาไปทำความสะอาดนะคะเอาไปซักบรรยากาศตอนนี้บรรยากาศคึกคืนมากๆฝั่งนี้ก็จะเป็นครูปอกับพี่ตุ้ยสิมาอ้อยมาเออีหยัง
หาทายคนหลาย
ทายแล้วเนาะสวยเนาะว่าทายคนสวยสิไปทายอย่างที่เฮไปทายโกโก้คนบอกโอ้แปลว่าบ่สวย
ฮัลโหลค่ะ
โอ้ ยจังสิล่ะมี <laughs> ผู้โทรมาจังสิล่ะเป็นคนมีความรงความรักกินข้าวไปลูกกินแล้วครั้งนี้กำลังกินแซ่บบ่
แซ่บค่ะ
อย่างคือมีฮอตแกงเห็ด
แกงเห็ดพี่ปอ
พี่ปอใส่เอามาให้
เฮ็ดอีหยังบ่รู้จัก
คือว่าพี่คือเอิ้นพี่ปอใส่คือบ่เอิ้นยายเอิ้นยายทวดเป็นจังซั่น
เอาเจ้าเธออื่นยาถึงว่าได้แม่
ไผ
เอ้าเตี๋ย
โอ้ยตบเอาเด้สิมาเอิ้นยาอีหยังแซ่บบ่แอน
เว้ย
ค่ะ
ผู้ใดย่างไปน่ะ
อืมเขียนมัน
แม่นบ่บ่แม่นเด้น่ะเสียนนท์สิย่างซั่น
นั่นเจ้าถามเขาเขาหูบ่บัดนี้
บ่แม่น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 สาวแอดกินข้าวกับหยังสาวแอด
จะซื้ออันนี้มากค่ะหมูอันหมูย่างมาตลาด
หมูย่างอยู่ตลาดบ่
ตลาดนัด
ไม่ค่อยได้โพสต์ลงหรอกติ๊กตองอันนี้คนเมืองหลาย436
บู๊ยคนเบิ่ง436ดีใจนำเด้อให้ยินให้ซุ่ม
มีคนติดตามก็เพิ่งสมัครไว้3 วันเอง
ห้องพักอาจารย์นักดนตรีก็ใกล้สิเสร็จเรียบร้อยใกล้สิฮอด 100% แล้วค่ะ โอ้ปูกระบงกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าอยู่มากๆปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยตีฝ้าเสร็จเรียบร้อยเหลือใส่ประตู อันนี้ก็เข้ามานอนได้แล้ว คอนโด เดี๋ยวจะพามาดูการเข้าค่าย นี่เด้ เป็นจังได๋อ้ายถามข่าวก่อน
ครับผม
เป็นอีหยังเกาะได้ยินว่า
ก็เอ็นครับ
เอ็นเหยียบกะเลียงนี่บ่
เอ็น เอ็นข้อเท้าอักเสบ
มันฉีกในเนาะ
กับบ่ทันได้ว่าฉีกครับแต่ว่ามันเป็นมันก็สิเป็นอักเสบมันก็สิเป็นเรื้อรังขึ้นมันอักเสบอยู่นะ
พอดีก็เลยหูตัวก่อนไปเลยพักรักษาเนาะช่วงที่หายไปเนาะ
แม่นแม่น แม่นครับ
FC แฟนคลับก็ถามหาเอ้า
ครับนี่ว่าขอบคุณหลายๆครับครับขอบคุณ
อัน
FC ผู้เพิ่นเป็นห่วงเป็นหยังกับ ที่ผมโพสต์เป็นหยังแล้วเพิ่นก็ให้กำลังใจก็ขอบคุณเพิ่นแล้วล่ะครับขอบคุณหลายๆครับกลับมาแล้วครับพี่น้อง
กลับมาแล้ว
มาซอยทีมงานครับ
บางคนก็เป็นห่วงเป็นใยฝากอันนั้นอันนี้มาให้เนาะ
ครับผมครับขอบคุณหลายๆ
เป็นค่าเป็นเล็กๆน้อยๆ
ครับ
น้องปอนคือเรียนแล้ว
กลับไปอยู่พุ่นแล้วน้องปอนกลับไปอยู่ร้อยเอ็ดพุ่นแล้วครับเรียนอยู่บ้าน
ไปอยู่ร้อยเอ็ดแล้วไปเรียนอยู่บ้านแล้วเนาะ
เปิดเทอมได้ อาทิตย์หนึงแล้ว
FC ถามว่าอาจารย์เปียกเป็นหยังเนาะบางคนที่เพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปบ่ได้เบิ่งหยังเพิ่นก็ว่าเอ้า
ครับ
คือมีมือกลองผู้เดียวมีแต่อาจารย์เต้ยอาจารย์เปียกแล้วไปใส่อาจารย์เปียกแล้วลงตีพะนะบ่สนอกบอกพี่บอกน้องเนาะบอก FC เนาะ
บอกครับ ผมก็บอกข้าวเพิ่นอยู่แม่ผมก็บอกเพิ่นอยู่ครับก็ลากันยังเพิ่นอยู่
ดีแล้วได้พักไปรักษา
ครับ
คันแม่นเลือดล้างไปก็นี่แบบ
แต่มันไปต่อก็นั่นคือว่าอาจารย์มันไปหลายกว่านี้นะครับ
แม่นค่ะ
มืออื่นจังลองเบิ่ง
ครับ
คันได้ก็ได้
ทำได้ก็ได้
ได้เบิ่งแล้วเบิ่งสถานการณ์ในอันนี้แล้วคิดว่าจะได้อาจารย์เปียกก็หายดีแล้ว สู้ไปต่ออ้ายสู้ต่อ
ครับครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เว้าดีเว้ย
เอาอัน
บ่มีเงินเนาะให้จัก20 บาทเนี่ยเว้าดีเว้ย
ข้าเว้า
แม่น
โอ้มาเลยสิให้อ้ายไปซื้อยากินต่อนี่
นี่แหละ นี่แหละให้กำลังใจกันเนาะ
แม่นให้กำลังใจกับอ้ายตัว
ครับ
ขาดอ้ายไปก็บ่ได้เด้
<laughs>
เมื่อกล้องผู้เดียวก็สู้สอดเกี้ยงก็บ่ได้เด้ต้องมีสองมีสามพุ่นเด้เนาะ
หลายๆครับ ครับผม
เอาไปลองเบิ่งมื้อแลงไปลองเบิ่งเพชรลำเพิ่นครับ
แต่ก็
<laughs>
ไปลองเบิ่งเพชรลำเพิ่นเปิดผมดี เอาไปลองเบิ่งเอาหยอกเด้อพี่น้องบ่นุ่งหัวมอนเด้อ
บ่แม่นอันนั้น
มันด่ามาลงผมดิ
มื้อนี้เฮาก็สิซ้อมกันแต่ว่าบ่ได้ใส่ดนตรีสดเนาะ
ซ้อมทหารเครื่องบอก
ซ้อมแต่หางเครื่อง
มืออื่นจังแม่นของ
แต่ว่ามื้ออื่นก็แม่นของ ทีมงานหมอลำอาจารย์นักดนตรี
แม่น
โอเคสู้ๆไปอ้าย
ครับครับผมขอบคุณครับ
สู้ๆขอบคุณ FC ที่ยังเป็นห่วงเป็นใยยังฮักยังเมตตา
ครับผม
ไป
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
เอา อันนี้เพิ่นเข้าค่ายบ่นี่
อันนี้ค่ายลูกเสือครับ
<laughs>
จริงๆมันชุมชนมันหลายกว่านี้ในชุมชน
มันบ่
แต่ว่าช่วงเขาบ่อยู่มันชุมชนพายุมาเอาบ้าน
เออ อันนี้ก็สำบายให้แน่เนาะ ได้หม่องผูกปงผูกเป ได้หม่องซาดบงซาดแบดนอนแบบสบงสบายเว้ยอาจารย์ อันนี้อาจารย์อีหยังนี่ ฮะ คุโรสกิ โคโลน โคโลนนี่แปลว่าน้ำหอม สกีนี่แปลว่าเหม็นกุย <laughs> ต้องซื้อโคโลนมาทาขี้ตะแล <laughs> เว้านัวหัวม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ยามแลงบรรยากาศอยู่ที่โดม อยู่ที่บ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงมานี่ บรรยากาศคึกคื้นพี่น้องขาตอนนี้ อาจารย์นักดนตรี อาจารย์ทีมงานแต่ละผู้แต่ละคน ทีมงานสุผู้สุคนก็หากินข้าวกินน้ำ แล้วก็น้องนางแดนเซอร์ก็ ตอนนี้ครูปอกับไอ้ตุ้ย เตรียมเครื่องเสียงแล้ว ที่จะแกะสเต็ปแล้วก็แกะโชว์ เพลงโชว์ เพลงสิเป็นเพลงอันใดนั่นก็ให้พี่น้องติดตามโชว์ใหม่ เราจะทัวร์กรุงเทพรอบนี้ โชว์ของเราจะเป็นอะไรพี่น้อง ถ้าไปเบิ่ง ถ้าไปเบิ่ง ถ้าไปชม ว่าจะเป็นรูปแบบแบบไหน ออกมาแบบไหนนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ให้เราเทสเสียงมึงก่อน ให้นางเอกเทสเสียง นางเอกมาสมัครใหม่ นางเอกมาสมัครใหม่ เทสเสียงก่อนเร็วๆ กดโฆษณาใหม่ ไม่ใช่เสียงนี้ ไม่ใช่เสียงนี้ เอาใหม่
ฮัลโหล
ไม่ใช่เสียงนี้ เสียง
ไม่เอาเอโค
ใจเย็นค่ะ
ฮัลโหล
แม่อย่าวีน
อย่าวีน อย่าวีน
<laughs> อย่าเอาเอโคให้นาง เพราะว่าเสียงนางน่ะมันใสแล้ว ใสปิ๊งแล้ว
ฮัลโหล ยังมีเอโคอยู่นะ
ใจเย็นแป๊บนึง
ยังมีเอโคอยู่
แป๊บนึง
ใจเย็นๆ เด้อ
เรียกตนพี่น้องข่อย ข่อยบ่อยากกินมาก
<laughs> อีพ่อได้หยังกินพ่อ ฮะ ต้มปลา โอ้ย ตาแซ่บแท้ ต้มฮ้อนๆ ซดน้ำฮ้อนๆ อีแซ่บเนาะ
คาราเต้
<laughs> ถ้าพี่คือเป็นจังซั่น ถืกไอฮ้อนหลายเนาะ ถืกไอฮ้อน ฮ้อนหลายน้องก็เลยงอ
โอ้ นั่น
โอ้ย หอมแกงอันนั้นน่ะ หอมแกงอันนั้นเขียวหวาน หอมแกงพะแนง ทีมงานรถบัสมากินข้าวไปคือไปเห็นแม่ลำไยวะ เรากลับบ้านบ่ บ่
เพลงของ
เราอยู่รถบ่
นะครับ
เดี๋ยวไปเอิ้นแม่ลำไยมากินข้าวก่อน
จบแบบเท่ๆ ยกมือสูงๆ เด้อ ผู้ใดร้องได้
ได้ยินว่าคุณแม่ยังบ่ทันได้กลับบ้าน ทีมงานรถบัส แม่ลำไย แม่ลำไย กินข้าวไป แม่กินข้าวไป
บ่ได้พ้อกัน 2 ปี ตั้งแต่เป็นสาวส่ำน้อย
อันนั้น
อิหยังน้อยๆ ตอนนี้ใหญ่หมดทุกอย่าง
อยากกินอีหยัง
โอ้ย แล้วแต่ลูกแล้วเนาะ
เอาคือมืดแท้
มืดตัวไฟบ่มี ก็แต่ไฟอันนี้ไฟหลอดก็
บ่ ไปกินข้าวแม่แกงอันนั้น
เขาเฮ็ดขนมเส้น
พี่พะแนงตัว
เขาเฮ็ดขนมเส้น
แกงพะแนงอันหมูใส่บักเขือแซ่บอยู่ ข้าวเจ้าฮ้อนๆ มา มา
ไปไป
มานั่งพี้ยุงมาหลายแม่ มานั่งหม่องมีไฟ บ่ เอิ้นทีมงานมากินข้าวเด้อ ก็ยังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไปก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะ ป๊าด สวัสดีค่ะ คุณพ่อพรศักดิ์ ส่องแสง
ตาบวม
ตาไปถืกอีหยังคะ
ไปกินหยังแพ้มา ตาบวม
ไปบ่แม่นไปกินหมู่กับของบ่ ไปกินลูกสาวกับของบ่ มันเลยผิดกรรมบ่
เป็นเว้าไปได้ไหม เออ ตอนนี้เป็นแม่ตองอู
หากะตื่น
เป็นจังใด เมื่อยบ่
เมื่อยครับ
เมื่อยสู้ต่อเพื่อผลงานที่เราจะลงทัวร์กรุงเทพรอบนี้
ปลุกแปดเทื่อก็บ่ตื่น
<laughs> อย่าไม่ได้กันเขาอันนั้นแถมฟรีกับโพกบ่
แม่น คันแม่นมื้อมีงานเฮาก็ตื่นอยู่ค่ะ แต่ว่าตื่นแบบงัวเงียงัวเงีย มื้อนี้ก็เลยว่า
กิน
เป็นนอน คันมื้อมีงานมันเป็นนอนหลับ บ่เป็นตื่นแน่นอน
เออ
มื้อนี้
พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
บ่เลยค่ะ
ไปหากินข้าวกินน้ำแล้วกินยารัดไว้
มื้อนี้ก็เลยว่าเห็นได้ยินว่าพักอยู่อันนี้ก็เลยนอนว่าซั่น
เออ
บ่ต้องเป็นห่วงหยัง แต่ละมื้อนอนพะวงว่าซั่น ว่าตื่นมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มื้อนี้เลยขอแบบนอนยาวๆ มาซ้อม ก็เลยลุกมาซ้อมอีกค่ะ
อ่ะ โอเค สู้ๆ สู้ๆ น้องโน สู้ๆ น้องไบเออร์ สู้ลูก
เมื่อเจ้าไป เป็นเจ็บสำไหนกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเขาคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆงานออกกันเว
จูนี่ได้หยังกินเนาะนี่ ได้อีหยังกินแน่ๆปลาตะแซ่บแท้
มาค่ะ แกงเห็ดค่ะแกงหมูย่าง
ในแม่แกงเห็ดตะไคร้แม่ใส่ดอกเป็นดอกคุลูเคเลอยู่
แกงเห็ด
ตำบักฮง
ป่าบางบทค่ะ
ป่าบางบท
บางเสาแม่พวกฉันน้ำหานอันมองเพิ่งขายเห็ดกับยายพวง
เออ
ท่วงโค้งนี่โค้งนี่บ้านอย่างดงอย่างนี้ล่ะ อัน
ลายบ่
เป็นขาวๆเป็นแพงเลยบันนี้ยายนี่แหละข้างหน้านี่แหละอันมองขายเห็ดทีละหาละไผ่หาละไผ่หาละไผ่ไผ่บทสรุปมาพอหมองสุดท้ายได้บางอย่างมา50 บาท ทีละเก็บทอง
แต่แซ่บเนาะคือได้ทอดหมูข้อหมูยงหมูย่าง
ของเมืองตลาดค่ะ
ซิมนะเด้อ
เอาเลย
ขั้นตอนการซีม
นัวดีแซ่บ
ตำบักหุ่งยังนัว
ตำบักหัวแห่งนัวมันนัวจังได๋เบิ่งหน้าแม่เราเนี่ยเนาะเบิ่งหน้าผู้ตำเนี่ย
เอาตัวมานั่งสิ
สั่งมาแต่ชัยภูมิเหมือนได้ประเดี๋ยว
ไปไหนพระบิดา
ประเดี๋ยวพระบิดาเนาะแล้วเป็นลูกศิษย์พระบิดาเลยล่ะเออบ้านเขาอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
กัน
อยู่ชัยภูมิ
20 กว่าโล
เออ
แรงมากเหมือนไหม
นี่แหละอีแม่ค้าขายขนม
สนใจสินค้าสั่งได้นะคะ
สั่ง
เวลาประกันความสะอาดด้วยค่ะ
สั่งได้เตีย
สั่งได้ค่ะ
สั่งได้ส่งทั่วโลกห่างเครื่องกำลังลังออกมาเนาะบรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศสุดยอดมากๆ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่ม 20แล้วนะคะทุ่ม 20ทุ่ม 30แล้วตอนนี้ก็จะกินข้าวเติมพลังแล้วก็จะพากันซ้อมนะคะ ลงกรุงเทพรอบนี้เรามีบัตรออนไลน์นะคะ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะสำหรับคนที่มาเบิ่งหน้างานบ่ได้นะคะ บัตรราคา ได้ยินว่า155 บาทนะคะ ฝากพี่น้องเป็นโปรเหมาเหมาเหมานะคะ ฝากพี่น้องช่วยอุดหนุน ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะซอยสนับสนุนองค์กรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมสำหรับคลิปนี้แม่นางตองอูกะบ่มีอีหยังหลายนะคะ บรรยากาศยามแลง กินข้าวกินน้ำแล้วก็จะพากันซ้อม เบิ่งคลิปแล้วพี่น้องขา FC แฟนคลับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ สิ่งที่สำคัญก็อย่าข้ามโฆษณานะคะ ซอยสนับสนุน ตองอูน้ำนะคะ กะ คลิปนี้แม่นางตองอูขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า แม่นางตองอูไปแล้วค่ะ ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ